ลูกน้องต่อต้านจนควบคุมผลลัพธ์ไม่ได้ ฟังเรื่องนี้ให้จบแล้วปัญหาเหล่านี้จะหมดไปครับ ก่อนอื่นเลยคุณรู้ไหมครับ การที่คนต่อต้านคนหนึ่งคน มันมีเหตุผลแค่เหตุผลเดียวครับ เขาไม่ไว้วางใจคุณครับ เวลาเขาไม่ไว้วางใจคุณ เขากำลังเริ่มตัดสินว่าคุณและเขาเป็นศัตรูกันและไม่เข้าใจกันครับ ประเด็นมันอยู่ที่คำสุดท้ายเมื่อกี้เลยครับ เข้าใจกัน ทีมงานของคุณจะไม่มีวันเข้าใจคุณก่อนได้เลย ถ้าคุณไม่ให้ความเข้าใจกับเขาครับ ที่ผมกำลังพูดถึงคือการเข้าใจมุมมองของจิตวิทยา และนี่เป็นการทำงานจริงครับ ที่โอมเองยังต้องทำงานกับทีมงานของโอม โอมรู้เลยครับว่าทีมงานโอมคนนี้ถ้าเข้าไปดีลงานด้วย น้องคนนี้จะมาด้วยสไตล์ที่แบบโอ้กังวลจังเลยไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะทำยังไง ผมต้องใช้วิธีการแบบหนึ่งกับเขาคือ นั่นสิแล้วว่ามีโอกาสทางไหนบ้างนะที่จะทำให้เขาขับเคลื่อนได้ แล้วเขาก็จะค่อยๆ flow ของเขาไปครับ จนเขาแก้ปัญหาว่าได้เสร็จสรรพอย่างดีเยี่ยมครับ ในขณะที่โอมต้องดีลงานกับคนอีกคนหนึ่งนั้น โอมอาจจะต้องบอกว่าโอเค รีบรับไปจัดการ เดี๋ยวพี่จะดูให้ว่าพี่จะปรับให้เมื่อไหร่ เดี๋ยวพี่บอกนะ ถึงแม้ผมเห็นต่างในช่วงนั้น ผมก็จะบอกแค่ อืม เข้าใจเลยครับ และทวนคำพูดเหล่านั้น แต่ผมจะไม่ขัดแย้งตรงนั้น เพราะผมเข้าใจสไตล์การเครียดและการบริหารของคนคนนั้นครับ ในขณะที่อีกคนนึงครับ เป็นคนที่เวลาเครียดควบคุมผลลัพธ์ไม่ได้แล้ว ผมจะต้องเดินไปตบไหล่แล้วบอกว่าเฮ้ยผมเป็นกำลังใจให้ ผมอยู่เคียงข้างคุณนะ ผลงานคนเหล่านั้นจะกลับขึ้นมาดีมากๆ นี่คือการบริหารจริง ๆ ที่โอมใช้ในองค์กรโอมจริงๆเลยครับ และมีเคสเคสหนึ่งครับที่โอมอยากจะเล่าให้ฟังว่าการเลือกใช้สไตล์การบริหารคนที่ถูกต้องกับประเภทของการจัดการความเครียดของมนุษย์แต่ละคนมันโคตรสำคัญเลยครับ ผมเคยดีลงานกับคนคนหนึ่งครับ แล้วปกติผมเป็นคนที่ทำงานเร็ว สั่งโป้ง ต้องได้แบบนี้ต้องได้ดั่งใจสิ ผมรู้ว่าบางครั้งผมทำแบบนี้กับคนบางคนเครียด คนบางคนกดดัน คนบางคนเริ่มรู้สึกอึดอัดครับ จนสุดท้ายเขาลงมือทำอะไรบางอย่างเพราะเขากลัวครับ และผลลัพธ์มันออกมาแย่มาก และสุดท้ายคนเหล่านี้เวลาลงมือทำอะไรนะทำไม่ต่อเนื่องอู้ผมยิ่งปี๊ดหัวร้อนขึ้นมาอีกครับ แต่วันหนึ่งที่ผมเข้าใจศาสตร์นี้แล้วผมกลับกลายเป็นว่าเขาทำอะไรผิดพลาดผมแบบเฮ้ยผมเข้าใจเราทำดีที่สุดแล้ว ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราจูงมือค่อย ๆทำไปด้วยกันนะ จากประโยคประโยคนี้สั้นๆ กลายเป็นผลลัพธ์งอกออกมาเฉยครับ แล้วมันออกมาเกินคาดกว่าที่ผมคาดหวังอีก เรื่องนี้นะครับโคตรตอกย้ำชีวิตโอมเลยครับ ว่าการที่คุณจะควบคุมผลลัพธ์ของลูกน้องของคุณได้ คุณต้องเข้าใจประเภทของคนครับ บทเรียนนี้เป็นบทเรียนที่สอนให้โอมเข้าใจว่า วิธีการวิธีการหนึ่งที่คุณชอบไม่ได้ work สำหรับทีมงานทุกคนของคุณ แต่คุณจะต้องมองให้ออกใครเป็นแบบไหน ใครเป็นแบบไหน ใครเป็นแบบไหน และปรับวิธีการบริหารให้เข้ากับคนคนนั้นครับ